ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับคุณนิรักครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
อ่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้ก็สี่มีนาคม
อืม
ก็เป็นอันว่าผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งประวัติศาสตร์ของเมืองหลวงประเทศไทยก็ได้จบสิ้นลงไปแล้ว
อืม
แม้ว่าณขณะนี้นะครับการประกาศผลรับรองอย่างเป็นทางการแต่ยังไม่ออกมา
ครับ
แต่ไม่เป็นทางการก็เหมือนเป็นทางการแล้วแหละครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายสองขั้วที่แข่งขันหลักๆเมื่อวานนี้ก็แถลง
ใช่ฮะ
ยอมรับของผลการเลือกตั้งกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
นะฮะที่น่าชื่นใจเนี่ยครั้งนี้ที่ผมลุ้นมากๆพอๆกับคุณธีระเนี่ย
คือ
ไม่ใช่แค่ผู้ชนะนะครับ ที่ลุ้นมากเนี่ยคือจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ครับคุณธีระฮะ
อ๋อ งั้นคุณศิระก็คงดีใจได้
ดีใจเลยครับก็เหมือนกับพี่น้องชาวกทมแล้วก็คนไทยทั้งชาติแหละครับ
ครับ
เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเลือกตั้งทีไรคนกรุงเทพก็เป็นที่อับอายเขาทุกทีฮะ
อืม
ด้วยเหตุที่ว่ามักจะมีจำนวนตัวเลขผู้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ย น้อยถึงน้อยมาก
ใช่
อย่างหลังสุดที่คุณชาญสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าสมัยแรกเนี่ยก็มากันแค่ห้าสิบเอ็ดคนจากหนึ่งร้อยคน
อืม ใช่ครับ
ก็คือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
หายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ครั้งนี้ โดยเฉพาะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ผมก็มานั่งทำรายการกับคุณเผยวีณรัตน์เมื่อสักครู่นี้แหละครับ
อืมอืม
ตอนเที่ยงบ่ายๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
เป็นไงบ้างฮะ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
ตอนฝนตกเนี่ย
คงคิดว่า
เราก็เสียวๆอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหเดี๋ยวคนจะมาใช้สิทธิ์น้อย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วยิ่งคิดว่าโอ้โหนี่นะกว่าจะสำเร็จในการที่เขาตั้งเป้ารณรงค์ใช้สิทธิ์เท่านู้นเท่านี้เจ็ดสิบบ้างหรือร้อยเปอร์เซ็นต์บ้างเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะจริงๆ
อืม ใช่
ใครจะไปเลือกฮะตอนนี้มันเลยหน้าฝนมานานหลายเดือนแล้ว
เออ
เลยหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนแล้วฝนต้องกลับมาตกอีก
ครับ
เหมือนจงใจจะลองใจคนกทม
อืม
นะคุณยะฮะแต่ดูฮะผลการเลือกตั้ง
ครับ
ผู้ออกมาใช้สิทธิ์ครั้งนี้จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าคน มาใช้สิทธิ์ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคน
อืม
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คราวที่แล้ว ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ คราวนี้ พุ่งกระฉูดขึ้นเป็น หกสิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จะเรียกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆก็คงไม่ผิดคุณธีระครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สร้างสถิติใหม่ในแง่ของจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมสูงสุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีประเทศไทยมาเจ็ดร้อยกว่าปี ไม่เคยมียุคไหนสมัยไหน
เอาเอา เอาตัดตอนตั้งแต่เลือกตั้งเลือกตั้งผู้ว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เอาแค่นี้พอนะโอเคขออภัยครับมันยาวเกินไป
<laughs> อย่ามันไกลไป
เอาว่าตั้งแต่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาปี สองห้าหนึ่งแปด นะฮะ
เออ
เริ่มต้นสตาร์ทจาก สิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
สิบสามใช่ไหม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ แหมแต่สมัยนั้นก็พอเข้าใจได้มันยังเป็นเรื่องของใหม่
ร้อย ร้อยหนึ่งมาสิบสามคน
ร้อยหนึ่งหายไป ยี่อ่าแปดสิบเจ็ดคนใช่ไหมหายไปเออนี่แหละฮะดูฮะแต่คราวนี้ฮะ หกสิบสามจุดเก้าแปด ถือว่าเป็นสถิติของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นการเลือกตั้งครั้งที่สิบ
อืม
นับจากปี สองห้าหนึ่งแปด ในรอบ กี่ปีอ่ะหนึ่งแปดสองศูนย์ สามสิบกี่ปีเลยงงเลยสามสิบแปดปีเออ
ก็อย่าอย่าถอยไปไกลนักดิ
ขอยไปไกล สามสิบแปดปี นั่นแหละครับนี่ฮะเป็นสถิติใหม่ที่สำคัญและก็น่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันเนี่ยก็คือว่านะฮะ การเลือกตั้งครั้งนี้คนที่ได้ที่หนึ่ง กับคนที่ได้ที่สองนะฮะผลปรากฏว่าสร้างสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
กล่าวคือว่าทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองที่พี่น้องชาวกทมสองล้านเจ็ดแสนกว่าคนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยได้คะแนนเกินล้านทั้งคู่
เออใช่
เกินล้านทั้งคู่
เกินล้านแล้วก็เกินในลักษณะที่ทำลายสถิติเดิมที่คุณสมัครทำเอาไว้ด้วย
ถือว่าถล่มทลายครับรอบนี้นี่แหละครับก็ขอปรบมือชื่นใจหน่อยฮะกับพี่น้องชาวกทมทุกคนทุกเขตทุกหลังคาเรือนนะครับ
เออ
สถิติเดิมที่คุณสมัครสุนทรเวชผู้ล่วงลับเคยทำเอาไว้ได้เมื่อปี สองห้าสี่สาม เป็นแชมป์อมตะมาก่อนหน้านี้นี่นะครับก็คือตัวเลขผู้ลงคะแนนเลือกผู้ชนะนี่นะครับ
ครับ
เลือกผู้ว่าเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันกับอีกเก้าสิบหกคะแนน
อืม
ได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่า ล้านเสียงคนแรกของประวัติศาสตร์การเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ครับ
แต่บัดนี้ สถิติมีเอาไว้ให้ทำลาย Record to break ครับคุณธีระครับนี่นะฮะสถิติใหม่ถูกทำลายอย่างราบคาบสิ้นเชิงโดยผู้สมัครที่ได้อันดับหนึ่งและอันดับสองรอบนี้
อืมอืม อืม
ก็คือคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรนะครับที่ได้มาตัวเลขนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ชนะ ในสามสิบเก้าเขตจากทั้งหมดห้าสิบเขต
อืม
ก็เพราะว่าแพ้แค่สิบเอ็ดเขต นะขณะที่อันดับสองเนี่ยหมายเลขเก้าพงศพัฒน์พงษ์เจริญจากเพื่อไทย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
ครับ
นี่นะฮะถือว่ารอบนี้ มีทั้งผู้ว่าโพกับผู้ว่าของจริง นะครับ
อืมอืม
ผู้ว่าโพนี่ก็ทำโพหน้าแหกหน้าหักกันมาเยอะมากเลยนะครับรอบนี้ ไม่ทราบว่าคราวหน้าจะทำอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะฮะแต่ก็ถือว่า ได้มาล้านกว่าสำหรับเบอร์สองอันดับสองอย่างคุณพงศพัฒน์เนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะ
โอ้โห คุณคุณกฤษณะดูภาพคุณพงษ์พัฒน์ภาพนี้เลย
ดูดิค้ำไปเลย <laughs> นี่ค้ำว่าไปตากแดดตากลมตากน้ำ
ผมผมจะจะใช้คำว่าคล้ำมันน้อยไปนะดำเลย
ดำเลยใช่ใช่
ดำเลย
เอ้พี่ไปอะไรบ้าเข้าเครื่องอบอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้สี่สิบกว่าวันตากแดดตลอด
แต่ผมว่านะ คุณพงศพัฒน์เนี่ยก็ยังมีโอกาสอีกสี่ปีจากนี้ไป คืออย่างที่บอกเนี่ยได้มาล้านกว่าเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะ
อืม
ถือว่าไม่ธรรมดาและถ้าเทียบกับผลการเลือกตั้งระหว่างอันดับหนึ่งอันดับสองคือประชาธิปัตย์เนี่ยชนะรวดมาสมัยนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ
อืม
สมัยแรกอภิรักษ์หนึ่งอภิรักษ์สองแล้วมาสุขุมพันธ์หนึ่งนี่มาสุขุมพันธ์สองเนี่ยนะในรอบเกือบสิบปีมาเนี่ย
ครับ
สี่สมัยรวดสามสมัยก่อนหน้าเนี่ยเป็นการชนะแบบ ค่อนข้างจะขาดเนี่ย สามแสนกว่าคะแนนสมัยคุณอภิรักษ์นี่ชนะถึงสี่แสนกว่าคะแนนอย่างนี้ก็เคยมีถือว่าขาดเลย
ครับ อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนเนี่ยถือว่า อยู่ในข่ายสูสีได้สำหรับกทมนะ
อืม อืม
สำหรับคนออกมาใช้สิทธิ์สองล้านเจ็ดแสนกว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะที่ประชาธิปัตย์จะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด
อ่า
แล้วก็ ต้องบันทึกจารึกเอาไว้ด้วยว่า จำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็เลือกผู้ชนะครั้งนี้คือล้านสองแสนกว่าคะแนนเนี่ย จำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ไม่ได้เลือกเพราะมองที่นโยบายหรือผลงานที่ผ่านมานะผมว่านะ
อืม ครับ
เป็นการมองบรรยากาศทางการเมืองในเวทีระดับชาติเสียมากกว่า โดยเฉพาะมีข่าวมาโค้งสุดท้ายบอกว่า คุณตู่จตุพรจะมาเข้าทีมรองผู้ว่านี่ไปกันใหญ่เลยครับ
วงแตก
วงแตกเลยครับ
วงแตก
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์บทเรียนสอนใจนะครับสำหรับทุกฝ่ายทุกคน
อันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นแบบฟางเส้นสุดท้ายนะสำหรับคนที่แบบเอาไงดีนะจะเลือกใครดีจะไปอิสระดีไหมหรือจะเลือกประชาธิปัตย์หรือจะไปเลือกคุณพงศพัฒน์
เออ ใช่ใช่ ถูกต้อง
พอมีฟางเส้นสุดท้ายปุ๊บ
ไปกันใหญ่เลยครับ
ตัดสินใจง่ายเลย
พูดตรงๆฮะแต่แรกเนี่ยช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยอย่าว่าแต่พวกเราเลยฮะ คนทำสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะแม้แต่ผู้สมัครเองก็ยังใจหายใจคว่ำ ลุ้นไงนะลุ้นด้วยความแบบระทึกใจ
อืมอืม อืมอืม
อย่างประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็ทราบข่าวมาจากข้างในเขาว่า ลุ้นถึงขนาดที่ว่าคนที่จัดทีมเลือกตั้งเองยังไม่มั่นใจเลยอ่ะ
เหรอ
เออโค้งสุดท้ายอ่ะ แล้วดูฮะไม่นึกว่าคุณตู่จตุพรก็จะมีอานิสงส์ขนาดนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวเท็จเนี่ยแต่มันก็บอกนะบอกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม อืมอืม
นะฮะยิ่งคุณณัฐวุฒิออกมาประกาศช่วงโค้งสุดท้ายปราศัยอ่ะ
อืม
ขอให้มีอันเป็นไปโอ้โหเนี่ย
จริงๆนะณัฐวุฒิเนี่ยนะ ไม่ต้องปราศัยเลยแค่ช็อตแรกเนี่ยนะตอนหาเสียงใหม่ๆที่ขึ้นขึ้นรถปราศัยอ่ะ
ครับ
ขึ้นรถพร้อมกับคุณยิ่งลักษณ์พร้อมกับคุณพงศพัฒน์อ่ะแล้วมีภาพถ่ายลงหน้าหนังสือพิมพ์อ่ะ
ฮะ
คือตรงนั้นมันก็สะกิดแล้ว
ใช่ไหม
สะกิดต่อมความรู้สึกของคนกรุงเทพแล้ว
อ่า
คุณคุณกฤษณะคงจะจำได้
ใช่ใช่
ตอนที่ขึ้นรถพร้อมกันอ่ะ
ใช่ใช่รอบรอบแรกๆนะอืมก็นี่แหละมันก็เป็น
แล้วไปยืนอยู่บนหลังคารถแล้วโบกไม้โบกมือ
บทเรียน
อืม
เป็นบทวิเคราะห์ที่สำคัญน่าสนใจในหลายแง่มุมนะฮะ
ครับ
ก็หวังว่าคะแนนที่เกิดขึ้นครั้งนี้บริษัท กรุงเทพเมืองหลวงเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญให้ทั้งคนที่ชนะและคนที่แพ้ด้วยนะครับ
อืม
ร่วมกันเดินหน้าผลักดันกรุงเทพเป็นแชมป์โลกเมืองท่องเที่ยวปีนี้หวังว่าเป็นสมัยที่ห้านะผู้ว่าสุขุมพันธ์ครับล่อมาสี่สมัยแล้วแล้วผู้ว่าอย่าลืมรถแท็กซี่วีลแชร์ผมนะครับผู้ว่าบอกไว้บนเวทีหนึ่งร้อยคันนะครับหนึ่งร้อยคัน อันนี้มีสิบคันใช้ได้สามคันเนี่ยโอ้โหตอนนี้รอคิวเป็นเดือนเลยครับผมเนี่ย
อ่ะทำไมสิบทำไมสิบใช้ได้สามอ่ะ
ก็ยังขาดยังยังคือเราเริ่มต้นตอนเริ่มต้นมันช่วงปลายเลือกตั้งพอดีไง การ
อ๋อ
จัดวางคนก็ยังไม่เต็มรูปแบบแต่ครั้งนี้เนี่ยเมื่อคุณชายสุพรรณเข้ามาก็ถือว่าดีนะครับผมว่านะในแง่ความต่อเนื่องแล้วก็เป็นเสียงประชาชนแล้วนะครับ
แล้วไปไปไปแก้สเปครถตู้ยังให้มันสูงสูงอ่ะ
ก็นี่ต้องไปไปไปเรียนท่านชัชชาติสิทธิพันธ์อีกทีให้ไปแก้กฎกรมการขนส่งทางบกอะ
อืม
แท็กซี่ต้องสูงเกินสองเมตรเพราะว่านี่เขาเขียนในแง่ที่ว่าไม่เกินสองเมตรคือคนปกติ
อืม
ไอ้เรามันคนวีลแชร์มันสูงไงเวลานั่งรถเก้าอี้มันก็หัวก้มอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะ
งั้นคุณกฤษณะรีบเลย
ใช่ครับ
ตีเหล็กตั้งแต่ไฟยังร้อนอยู่
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็บอกแล้วว่าแม้ว่าใครจะแพ้ใครชนะเนี่ยแต่กรุงเทพต้องเดินหน้าพัฒนาเพื่อความสุขความเจริญของเมืองหลวงเนี่ยแบบไร้รอยต่อ นี่เห็นไหมฮะ คุณชายครับอย่าลืมนะครับต้องไร้รอยต่อนะครับ
ไล่รอยต่อ ทอเต็มผืน หลับเต็มตื่น
นี่คุณธีระแล้วคุณธีระไปใช้สิทธิ์ที่ไหนมาครับเมื่อวานนี้
<laughs> เออผมบางกอกน้อย
มีรูปมาป่ะฮะ
กลัวไม่กล้าถ่าย
ก็บอกให้ถ่ายมาหน่อยได้รู้แล้วไม่ต้องโชว์เบอร์ว่าเลือกเบอร์อะไร
ไม่กล้าถ่าย <laughs> ผมผมเอาเอาโทรศัพท์เลยนะจะถ่ายไม่ถ่าย
เหรอ
เออ
ถ่ายสิถ่าย
เดี๋ยวมันจะหาเรื่องใส่ตัววันนี้
ไม่ไม่ไม่เจ้าที่ให้ความเมื่อวานนี้ผมไปใช้สิทธิ์ที่แถวแถวลาซานนี่
อันนี้ได้
ผมก็ถ่ายมาแต่ถ่ายข้างหน้านะแล้วการตรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเข้าไปในคูหา
ไม่ได้ไม่ได้
การเสร็จถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตรวจใช้ชื่อคือเป็นการรณรงค์ไงให้คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆนี่ผมถ่ายเสร็จผมก็มาออกทางเนชั่นแนลเมื่อตอนพักข่าวพักเที่ยงตอนเมื่อตอนเมื่อวานเนี่ย
เออ เหรอ
ก็เออใครยังไม่ออกมารีบออกมานะฝนตกก็เดี๋ยวอย่าชะล่าใจ
อ๋อ
นี่นะก็ช่วยคนคนละไม้คนละมือไงเนี่ย
นี่ตอนตอนไปใหม่
ใช่ขนาดผมไปนุ่งเสี่ยงตายเนี่ยเพราะย้ายเขตครั้งแรกไงแต่เดิมอยู่หนองแขมเนี่ยข้ามมา
ๆอ๋อ คุณศิระไปกี่โมง
บางนา ไปตอนสิบโมงเศษ
ต่อแถวไหมต่อแถว
ไม่ไม่เออไม่ต่อนะผมไม่ต่อเออ
ผมไปตอนที่
ของเขาไปหลายหน่วยมาแล้วไม่เออคนก็ตอนนั้นผมไปมันอาจจะยังเช้าหรือเปล่าไม่ทราบนะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ถึงขั้นต่อคิว
ผมไปเนี่ยเอ่อแปดโมงสิบห้า แปดโมงสิบห้านะ
ครับ
อยู่คิวที่เกือบคิวที่สิบอ่ะ
อ่า
เออคึกคักมากเลยแถวแถวบ้านแถวบางกอกน้อย
เออใช่ใช่เห็นหลายที่นะหลายที่เข้าคิวยาวเลย
เออ ใช่
นะฮะแล้วนอกจากผมเนี่ยก็นี่ฮะผมก็ได้บอกนี่น้องๆเนี่ยน้องๆฑูตอารยสถาปัตย์ทุกคนเลยนะครับนี่น้องอ่าน้องเบียร์ น้องไอซ์น้องปูเป้น้องทรายน้องนู่นน้องนี่นะฮะ
อืม
นอกจากมารณรงค์ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์กันแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกมาช่วยชาติทำหน้าที่พลเมืองดีเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆเขาอย่านอนหลับทับสิทธิ์นี่นะครับนี่น้องปูเป้
อืม
ที่คุณธุระชอบอ่ะเนี่ยที่เป็นรองมิสไทยแลนด์เวิลด์อ่ะ
อ๋อคนนี้
ใช่ใช่ตอนนี้กำลังอกหักด้วยนะเนี่ย
อะไร เหรอ
พูดเล่นแซวเล่น
<laughs>
นี่น้องปูเป้ก็มาเลือกนี่เลือกจะเป็นเที่ยวต่ออย่างเนี่ยเห็นไหมวัยรุ่นสมัยเนี้ยลงคะแนนเสร็จปุ๊บไปไปเที่ยวศูนย์การค้าไปอะไรต่อขึ้นเวทีโชว์ตัวได้เมื่อวานนี้
อ๋อ อืมเหรอที่ไหนฮะ
เขามีงานช่องสามที่ตรงสี่แยกราชประสงค์ไง
งานของช่องสาม
คุณอาวิบูลย์น่ะลีรัตนกจรเขาจัดไง
อ๋อ เออเออเออ
งานคอนเสิร์ตจิตอาสาไง
คนคนไทยขอมือหน่อย
ใช่คนไทยขอมือหน่อยก็เลยน้องๆฑูตอารยสถาปัตย์ก็ไปร้องเพลงแล้วก็ไปร่วมรณรงค์ส่งเสริม
อืมอืม
อารยสถาปัตย์ด้วย
อืมอืม
นี่นะครับ
เอาละครับ
อ่ะวันประวัติศาสตร์
วันประวัติศาสตร์ผ่านพ้นไป
ครับ
นะครับ หลังจากนี้เราก็เริ่มต้นรณรงค์เรื่องอารยสถาปัตย์ต่อไป
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ